ฮัลโหลสวัสดีครับก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ PJIB GAMER นะครับวันนี้นะพี่จิ๊บก็มาพบกับน้องๆในซีรีส์ Skibidi Toilet นะครับแต่ว่าจะเป็นเวอร์ชัน Multiverse นั่นเองครับซึ่ง Multiverse เนี่ยก็จะมีหลายๆช่องได้ให้ทฤษฎีที่น่าสนใจไว้หลายๆช่องเลยนะครับวันนี้นะเราจะมาเสนอในช่องคุณดอมสตูดิโอนะครับก็คือทีมงานแอนิเมชันชาวอิหร่านที่สร้างเนื้อหานะครับโดยจะอิงจากเรื่องราววิดีโอเกมหรือคลิปต่างๆนะครับและเขาก็ได้ทำตัวของ Skibidi Toilet ด้วยนะในเรื่องราวที่เป็น Multiverse นะครับแตกต่างออกไปครับ โอเคเกริ่นถึง Multiverse สักนิดนึงนะครับจริงๆพี่จิ๊บก็เคยทำคลิปเกี่ยวกับ Multiverse ไปแล้วนะ Multiverse หรือโลกคู่ขนานนะครับหรือพหุภพนั่นเองนะ Multiverse มันเป็นทฤษฎีที่พูดถึงเรื่องของจักรวาลคู่ขนานนะครับซึ่งในหลักทางฟิสิกส์แล้วนะครับเรื่องราวกาลเวลาอากาศภูมิประเทศซึ่งก็มีข้อถกเถียงกันนะครับกับหลักฟิสิกส์ปัจจุบันนะครับอธิบายง่ายๆอย่างนี้ครับหากเรากำลังทำบางสิ่งบางอย่างมีทางเลือก2ทาง หากเราเลือกทางเลือกที่1ทางเลือกที่2ที่เราไม่ได้ทำนั้นจะกลายเป็นอีก multiverse หนึ่งครับเช่นมีเด็ก2คนกำลังจมน้ำครับเด็กคนที่1และเด็กคนที่2เราไปช่วยเด็กคนที่1เด็กคนที่2เราไม่ได้ช่วย เด็กคนที่2ก็จะเกิดเป็นอีก multiverse หนึ่งครับซึ่งก็คือเราไปช่วยเด็กคนที่2มันจะเกิดแยกกันเป็น2จักรวาลครับอีกจักรวาลหนึ่งเด็กคนที่1อาจจะรอดเด็กคนที่2อาจจะไม่รอดหรือเด็กคนที่2อาจจะรอดเด็กคนที่1ไม่รอด ก็เป็นไปได้ครับและพี่จิ๊บจะยกตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดนะครับอย่าง ในหนัง Avenger นะครับตอนที่ Doctor Strange นะครับคำนวณหาวิธีการเพื่อจะเอาชนะเจ้าธานอสนะครับโดยการคำนวณ โดยใช้พลังจิตสร้างทางเลือกขึ้นมาหลายล้านทางเลือกนะครับวิธีที่จะเอาชนะธานอสได้มีเพียงหนึ่งเท่านั้นครับส่วนวิธีที่เหลือมันเป็นวิธีที่แพ้ทั้งนั้นเลยนะเพราะฉะนั้น เรื่องราวอื่นๆไม่เกิดขึ้นแต่จะมีเรื่องจริงเกิดขึ้นแค่หนึ่งอันครับซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งในทฤษฎี Manyverse นะครับที่จะเกิดหรือไม่เกิดก็ได้นะครับแต่ Multiverse เนี่ยมันต่างออกไปครับ Multiverse มันจะเหมือนเรื่องที่พี่จิ๊บอธิบาย เรื่องของเด็กน้อยจมน้ำนะครับเพราะเหตุการณ์พวกนั้นมันจะเกิดเป็นคู่ขนานขึ้นมาครับ และมันอาจจะเกิดในโลกที่ไม่ได้อยู่ใกล้ๆกับเราก็ได้ครับอาจจะเป็นดาวดวงอื่น ที่มีลักษณะทุกอย่างคล้ายๆกับโลกก็เป็นไปได้ครับ และมันก็ใช้อ้างอิงกับทุกเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นสสารต่างๆนะพลังงานวัตถุทุกชนิดในโลกนะครับรวมไปถึงเรื่องของกาลเวลาและอวกาศด้วยนะแต่พี่จิ๊บจะไม่ลงลึกนะครับ โอเค เดี๋ยวเราย้อนกลับมาที่ Skibidi Multiverse ของช่อง Dom Studio นะครับ ได้ให้ทฤษฎี Multiverse เป็นทางเลือกระหว่างการต่อสู้ของ Skibidi Toilet และฝั่งพันธมิตร โดยแยกเรื่องราวออกไปเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อเรื่องหลักเท่าไหร่นะ แต่จะมีตัวละครใหม่ๆขึ้นมานะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวให้น้องๆไปติดตามดูครับ แต่ว่าเรื่องราวมันน่าสนใจและทำได้ดีมากครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เรื่องราวมันเริ่มจากสถานที่แห่งหนึ่งครับ ผู้ที่ยืนอยู่สองคนนั้นไม่ใช่ใครครับ Titan Speakerman และ Titan Cameraman ครับ ยืนอยู่กันสองคน จังหวะนั้นเองครับ อีกฝั่งหนึ่ง พวก Astro Skibidi Toilet นะครับ บินมาครับ3ตัวนะ มาถึงก็มาเล่นงานเลยครับ โอ้โห การต่อสู้เกิดขึ้น จังหวะนั้นเองครับ Titan Speakerman บินเข้าไปช่วยเพื่อนครับ อีกฝั่งหนึ่งครับ มาอีก2ตัวฮะ ซึ่ง Titan Camera เองก็ถูกยิงครับจังหวะนั้นเอง และมีเจ้าพาราไซบินมาจากข้างหลังครับกำลังจะมาควบคุม Titan Cameraman นะ บินเข้ามาเกาะเลยครับ โอเค เฮ้ย เหมือนทุกอย่างเกิดอะไรขึ้นนะ เหมือนทุกอย่างจะช้าลงนะ Titan Cameraman ครับ เหมือนกับงงเลยครับ นึกว่าตัวเองฝันไปหรือเปล่า จับหมุดที่ปักอยู่ที่หน้าอกมาปักอกตัวเองอีกรอบหนึ่งไอ้บ้าเอ้ย อะไรของเองเนี่ย
ฉันฝันไปหรือเปล่าเนี่ย
Titan Speakerman บอกแกไม่ได้ฝันหรอกแกจะบ้าเหรอ แล้วจังหวะนั้นครับ Titan Speakerman ถูกโจมตีเหมือนกันครับเจ้าพวก Astro บินเข้ามาโจมตี และ Titan Cameraman เหมือนจะถูกควบคุมแล้วบินไปเลยครับ เจ้าพวก Astro บินตามไป Titan Speakerman ก็ตามไปช่วยเพื่อนด้วยครับ ในขณะนั้นเองครับ สงครามก็ยังดำเนินกันอยู่นะครับ จังหวะนั้นเองตากล้องหลักของเราครับ โดนเจ้าบัตซอขึ้นขี่แล้วนะครับกำลังจะฆ่า เอ้าแล้วใครมา เฮ้ย น้องๆ ใครปรากฏตัวครับมีคนมาทุบเจ้าบัตซอนะ และตากล้องของเรายืนขึ้นครับ นี่ฮะพบกับบุคคลคนนี้ครับ เขาคือ Leader Clocksman แล้วกันนะครับพี่จิ๊บให้ชื่อว่าอย่างนี้นะ เพราะว่ารู้สึกว่าเขาจะแต่งตัวไม่เหมือนคนอื่นนะครับ ชุดของเขาคล้ายๆชุดของ Secret Agent นะ และที่หน้าอกก็มีนาฬิกาแขวนอยู่ครับ ในจังหวะนั้นเองเขาก็แนะนำตัวให้รู้จักนะ สวัสดีเพื่อนฉันคือพันธมิตรใหม่ที่จะมาร่วมกับพวกนายแหละ จังหวะนั้นเองครับเขาล้วงในกระเป๋าและหยิบนาฬิกาให้ฮะไม่แน่ใจว่านาฬิกานี้คืออะไร แต่ว่าตากล้องของเราก็หยิบเข้ามาใส่นะครับ หันไปอีกมุมหนึ่งนี่ครับผู้ช่วยคนเมื่อกี้นะอาวุธของเขาครับค้อนทองคำอย่างเท่น้องๆเขาก็คือ Lunch Hourglass แล้วกันนะพี่จิ๊บเรียกอย่างนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าเขาเป็นตัวใหญ่ๆนะครับ เป็น Lunch นะเป็นประเภท Lunch นะครับและก็เป็นนาฬิกาทรายที่อยู่ติดอยู่กับหัวนะครับ จังหวะนั้นเองครับมีบุคคลเดินเข้ามา3คนนะครับ โดยคนฝั่งซ้ายพี่จิ๊บเรียกว่า Alarm Clocksman แล้วกันนะเพราะว่าเขาเป็นนาฬิกาปลุกนะครับ คนตรงกลางนี่น่าจะเป็น Guardians นะครับพี่จิ๊บเรียกว่าเป็น Guardians แล้วกันนะ Guardians Clocksman แล้วกันครับเพราะว่าตัวเขาสูงนะครับและดูเหมือน Guardian ซะผู้พิทักษ์นะครับผู้ปกป้องนะครับ ส่วนคนสุดท้ายพี่จิ๊บเรียกเขาว่า Light Bulb เลยกันนะครับ Light Bulb เลยกันนะเขาเหมือนหลอดไฟนะครับหัวเขาเป็นหลอดไฟนะ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นผู้หญิงหรือเปล่านะครับ Light Bulb Woman แล้วกันนะเหมือนจะใส่กระโปรงนะครับเขาเดินมา3คนครับแต่คนที่ร่วมสู้นั้นคือ Guardian นั่นเองฮะ และ Guardian มีพลังบางอย่างครับนี่ฮะ เข็มนาฬิกาที่เดินปุ๊บ เมื่อไปหยุดที่เลข12ครับจังหวะนั้นเองฮะพลังของเขาได้ตื่นขึ้นมาครับปึ๊บนี่ฮะ เป็นคลื่นพลังที่ออกไปครับ ยิงไปยังพื้นที่รัศมีโดยรอบและจังหวะนั้นทุกคนหยุดลงครับเวลาหยุดเคลื่อนไหวฮะ โอ้สุดยอดมากน้องๆและนาฬิกาของ Guardians ก็ได้หยุดลงครับเพราะฉะนั้นทุกคนต้องรีบครับ น้องๆสงสัยไหมครับว่าทำไม Cameraman ถึงไม่เป็นไรครับ เพราะว่า Cameraman ทั้งสองคนครับใส่นาฬิกาไว้นะรวมถึง Speakerman ด้วยครับจังหวะนั้น เหล่าทีมงานพันธมิตรนาฬิกาทั้งหลายนะ ก็เอาระเบิดไปวางตามจุดต่างๆครับ และในจังหวะนั้นเองครับเวลาได้เดินมาครบแล้วครับ30วินาทีทุกอย่างเคลื่อนไหวกลับมาอีกครั้งนึงครับ และก็ระเบิดเกิดขึ้นโอ้โหอย่างรุนแรงว้าว นี่มันเป็นไปตามที่ฉันคิดทุกอย่างโอ้โหน้องๆเละเทะฮะและ Guardians คุณนี่มันสุดยอดจริงๆเลยว่า Cameraman ครับยกนิ้วให้ทันทีครับ และนี่แหละครับพลังสุดยอดของ Guardian Clocksman ครับผม โอเคครับเรื่องราวของ Skibidi Toilet Multiverse ในตอนที่ 1 ของช่อง Dom Studio ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับน้องๆเรื่องราวของ Multiverse นะครับที่แตกต่างออกไปนะ การเข้าร่วมของพันธมิตรกลุ่มใหม่ครับนั่นคือเผ่าพันธุ์คล็อกส์นะเผ่าพันธุ์นาฬิกานะครับซึ่งมีความสามารถในการหยุดเวลาครับ ความสามารถนี้ แข็งแกร่งมากนะครับเรียกว่าไร้เทียมทานครับ แต่จุดอ่อนของมันก็มีครับเท่าที่พี่จิ๊บเห็นเนี่ยมันมีระยะเวลาอยู่ประมาณ30วินาทีเท่านั้นครับ ใน30วินาทีนี้คุณต้องรีบกำจัดศัตรูให้เร็วที่สุดนะ การหยุดเวลามันก็แลกมากับอะไรบางอย่างครับน้องๆ หากคุณไม่สามารถจัดการศัตรูได้ในเวลาเหล่านั้น คุณก็จะถูกเล่นงานเองนะน้องๆ ทุกอย่างมีจุดอ่อนเสมอครับ การใช้พลังนี้อาจจะเป็นดาบสองคมในวันหนึ่งก็ได้ครับ แต่เรื่องราวของช่องดอมสตูดิโอนั้นก็น่าสนใจมากนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง PJIB GAMER ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะนำ multiverse นะครับของช่องดอมสตูดิโอและช่องอื่นๆเข้ามาทำให้น้องๆดูด้วยนะครับ เรื่องราว ของจักรวาลอื่นๆ มันก็น่าสนใจเช่นเดียวกันครับ คลิปนี้ต้องลากันไปก่อนแล้ว วันนี้ สวัสดีครับ